ลูฟี่เขาจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เขาจะต้องผ่านอะไรบ้างถึงจะไปถึงจุดนั้นให้ได้ ก็สำหรับใครนะฮะที่ติดตามวันพีชมาก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าความใฝ่ฝันของพระเอกของเรื่องวันพีชอย่างลูฟี่นั้นคือการที่เขาได้เป็นราชาโจรสลัดถึงแม้ว่าเขานะฮะจะมีความสุขกับการกินนะครับเป็นจุดแวะกลางทางของเขาเล็กๆน้อยๆนะครับแต่แน่นอนเลยครับว่าพี่แกไปไหนนะครับก็มักจะป่าวประกาศว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นราชาโจรสลัดก็ขี้โม้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลยล่ะซึ่งแน่นอนเลยครับว่าพวกเรานะครับก็ยังจินตนาการหรือยังคิดไม่ได้หรอกครับว่าในช่วงแรกๆนั้นนะครับลูฟี่จะเป็นราชาโจรสลัดได้ยังไงและเขาจะต้องทำอะไรบ้างนะครับกว่าเขาจะประสบความสำเร็จและก็ได้เป็นราชาโจรสลัดนะครับสมใจหมายของเขาแหมคำพูดผมนี่มันดูแบบแก่จริงๆเลยนะแต่เป็นว่านะครับพี่แกเนี่ยก็อยากจะเป็นซะเหลือเกินสำหรับราชาโจรสลัดถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปดูกันดีกว่าว่าลูฟี่นะครับเขาจะต้องได้อะไรมาบ้างนะครับกว่าเขาเนี่ยจะไปถึงจุดสุดยอดนะครับในการเป็นราชาโจรสลัดได้หากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับรออะไรอยู่ครับเอามือนะครับอุ้งมือของคุณเนี่ยอันเล็กๆหรืออันใหญ่ๆนะครับกด Subscribe ให้ผมและเราไปรับชมคลิปนี้แบบเต็มๆกันเลยดีกว่าโดยสิ่งแรกเลยนะครับที่ลูฟี่ของเรานะครับจะเป็นราชาโจรสลัดได้นะครับก็คือเขาจะต้องเป็นคนที่คว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าคนที่เป็นราชาโจรสลัดก่อนหน้านี้อย่างโกดีโรเจอร์นะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สามารถไปถึงจุดนั้นได้อย่างแรกเลยก็คือลูฟี่นะครับจะต้องไปเกาะสุดท้ายเกาะลาฟเทลนะครับซึ่งเกาะนี้ว่ากันว่านะครับมันเป็นเกาะสุดท้ายของโลกวันพีชและก็สมบัติล้ำค่านะครับอย่างวันพีชเนี่ยก็ถูกฝังนะครับอยู่ณสถานที่นั้นด้วยแต่ปัญหาหลักๆเลยนะครับก็คือในยุคสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีมือถือนะครับหรือว่าเทคโนโลยีที่เรียกว่า Google Map ที่ทางด้านโกดีโรเจอร์นั้นนะครับจะทำการปักหมุดนะครับให้เราโจรสลัดนะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะสามารถเดินทางไปได้แน่นอนจึงทำให้นะครับหนทางเดียวนะฮะที่จะสามารถไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้ก็คือการรวบรวมนะครับโรดโพเนกิฟนะครับเพื่อจะบอกจุดหรือว่าบอกตำแหน่งนะครับในการไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลให้ได้ซึ่งโรดโพเนกิฟนะฮะในเรื่องเนี่ยก็จะมีทั้งหมด4ก้อนด้วยกันซึ่งทั้ง4ก้อนนี้นะครับจะเป็น4ก้อนที่จะเป็นการบอกตำแหน่งนะครับว่าเกาะสุดท้ายลาฟเทลอยู่ที่ไหนคือคุณจะต้องสะสมให้ครบ4ก้อนนะครับและมันจะบอกจุดบอกตำแหน่งเลยว่าลาฟเทลอยู่ตรงนั้นซึ่งแน่นอนเลยครับว่าไม่จำเป็นแบบว่าจะต้องเป็นไอ้บ้าหอบฟางนะครับในการแบกโรดโพเนกิอันเบอร์เริ่มเนี่ย4ก้อนนะครับไปไหนมาไหนแค่คุณนะครับคัดลอกสำเนานะครับก็สามารถนะครับที่จะเดินทางไปที่นั่นได้แล้วซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีโผล่ออกมาให้เราเห็นตัวตนเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมด2ก้อนด้วยกันนะครับก้อนแรกเลยก็คือนะครับอยู่ที่เกาะโซก้อนที่2นะครับอยู่ในอาณาจักรของโจรสลัดอย่างโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับก็คือที่ตอโตแลนด์และลูกที่3นะครับมีการเล่ากันว่านะครับอยู่ในการครอบครองนะครับของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรของไคโดส่วนลูกที่4นะครับก็ยังไม่ได้มีการบอกเลยครับว่าถูกซ่อนอยู่ที่ไหน แต่ก็ใช่ว่านะครับจะมีไอตู่ไอแดงหรือไออะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะสามารถอ่านในรถโพนิกีฟนี้ได้นะครับจะต้องเป็นคนที่เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับภาษานี้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาของคนกลุ่มหมวกฟางนะครับเนื่องจากว่าทางด้านของนิโคโรบินนั้นนะฮะก็สามารถอ่านรถโพนิกีฟนี้ได้โดยปัญหาเพียงอย่างเดียวตอนนี้นะครับของลูฟี่ก็คือเขานะครับก็คือจะต้องรวบรวมให้ครบ4ก้อนก่อนนะครับเพื่อบอกจุดบอกตำแหน่งนะครับในการที่เขาจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลซึ่งแน่นอนนอกจากการที่ว่าลูฟี่ของเรานะครับจะต้องไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลให้ได้แล้วการที่จะเป็นราชาโจรสลัดได้แล้วแล้วก็นะครับไม่ใช่แค่ว่าไปหาสมบัติล้ำค่าแล้วก็เป็นคนพบอันนั้นมาและคุณจะเป็นราชาโจรสลัดเลยแต่คุณนะครับจะต้องได้รับการยอมรับนะครับจากคนทั่วโลกอย่างเช่นนะครับการที่ว่าคนนึงเนี่ยจะเป็น4จักรพรรดิได้นะครับอย่าง4จักรพรรดิในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าพวกเขาเนี่ยจะมาแต่งตั้งตนเองนะครับว่าเฮ้ยข้าเนี่ยแหละคือ4จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มันไม่มีใครแต่งตั้งตนเองหรอกครับแต่ว่าทั่วโลกนะครับต่างขนานนามเขาก็คือด้วยวีรกรรมวีรเวรนะครับหรือว่าเกียรติศัพท์ต่างๆของเขานะครับจึงทำให้นะครับคนทั่วโลกเลยเนี่ยก็เลยยอมรับแหละครับว่าคนคนนั้นเนี่ยก็คือเป็น4จักรพรรดิอย่างลูฟี่นะครับที่เขาเนี่ยเป็นจักรพรรดิคนที่5นะครับเขาก็ไม่ได้แต่งตั้งเองแต่ว่านะครับเนื่องจากว่านักข่าวมอร์แกนนะครับก็แต่งตั้งเขาขึ้นมานะครับแล้วก็ทั่วโลกต่างยอมรับในตัวของลูฟี่ว่ามีความเหมาะสมนะครับในการเป็นจักรพรรดิคนที่5เนื่องจากว่าวีรกรรมของเขาก่อนหน้านี้เนี่ยมันดูยิ่งใหญ่เสียเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการไปบุกนะครับที่มารีนฟอร์ดการที่เขานะครับเป็นลูกชายนะครับของมังกี้ดีดราก้อนชายที่คนของรัฐบาลโลกนะครับต้องการตัวมากที่สุดเลยและยังเป็นหลานนะครับของกราฟวีรบุรุษของกองทัพเรืออีกด้วยนะครับวีรกรรมของพี่แกแล้วก็ดีกรีพี่แกมันสูงมากๆและยิ่งวีรกรรมล่าสุดนี้นะครับที่ทั่วโลกเนี่ยต่างรับรู้เลยก็คือการที่พี่แกนะครับบุกไปคว่ำนะครับบิ๊กมัมคือจริงๆมันเป็นแค่แบบข่าวมั่วมันข่าวมั่วแต่ทั่วโลกเขารู้ว่าทางด้านของลูฟี่นั้นนะครับไปปั่นป่วนเกาะบิ๊กมัมได้นะครับทั่วโลกเขารู้อย่างนั้นไงทั่วโลกก็เลยคิดว่าเฮ้ยลูฟี่มันเก่งนี่ว่าไอ้หมวกฟางเนี่ยแปลว่าไอ้นี่เนี่ยควรจะก้าวขึ้นมาเป็นจักรพรรดิคนที่5เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งภารกิจของลูฟี่ก็คือเขาจะต้องล้มนะครับโจรสลัดที่มันยิ่งใหญ่ในโลกใบนี้ให้ได้ทั้งหมดก่อนนะครับถึงจะเป็นที่ยอมรับว่าเขาเนี่ยแหละก็คือเป็นหนึ่งในใต้หล้านะครับเอกอ๋องเลยในการเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของวงการโจรสลัดนี้จึงทำให้นะครับเขาจะต้องโค่นล้ม4จักรพรรดินะครับ4ขั้วอำนาจที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกโจรสลัดในตอนนี้ซึ่งผมพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าถึงแม้จะเป็นแชงคูนะครับลูฟี่ก็ต้องล้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูฟี่เขาตั้งเป้าหมายไว้เลยแหละครับว่า4จักรพรรดิทั้ง4คนเขาจะล้มทุกคนแต่ว่าแชงคูนะครับจะเป็นเบอร์สุดท้ายที่เขาจะเจอคือหมายความว่านะครับเขาให้เกียรติแชงคูแหละครับว่าโอกาสที่เขาจะเจอมันต้องเจออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาต้องเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับตอนเนี้ยเขาวางเป้าหมายอันดับแรกเลยก็คือไคโดมาก่อนเป็นลำดับแรกลำดับที่2นะครับก็คือบิ๊กมัมนะครับเพราะว่าเขาพูดไปแล้วนะครับตอนที่ว่าอยู่เกาะของบิ๊กมัมว่าเดี๋ยวไปล้มไคโดก่อนและเดี๋ยวบิ๊กมัมจะเป็นรายต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยบิ๊กมัมนะครับก็มารวบยอดนะครับให้กับทางด้านลูฟี่เลยนะครับที่ประเทศวาโนะในตอนนี้ ก็คนที่3นะครับก็คือเป็นทางด้านของหนวดดำซึ่งหนวดดำเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งผู้ท้าชิงนะครับตัวเอกอ๋องเหมือนกันเลยนะครับที่จะคว้าวันพีชนะครับในการแย่งชิงกับลูฟี่และคนที่4นะครับก็คือ4จักรพรรดิผมแดงอย่างแชงคูดนะครับแน่นอนเลยครับว่าถึงแม้ว่า2คนนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความผิดใจกันนะครับแล้วก็ทางด้านแชงเนี่ยจะเป็นผู้มีพระคุณต่อลูฟี่แต่ว่าลูฟี่นะครับก็จะเรียกว่าเนรคุณแบบว่าเอาเป็นว่านะครับด้วยความที่ว่าตัวเองอยากจะยิ่งใหญ่นะครับมันก็ต้องทำอย่างนั้นนะฮะในการที่จะต้องโค่นล้มผมแดงแชงคูดไปให้ได้แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับจะมีการโค่นล้มจริงๆหรือเปล่าหรือจะเป็นการนะครับโกงเหล้ากันในท้ายที่สุดนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอดูนะครับไอ้นี่เลยครับก็คือจะต้องล้ม4จักรพรรดิให้ได้ก่อนนะฮะไม่ใช่แค่ว่านะครับไปหานะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชได้แล้วนะครับจะเป็นราชาโจรสลัดเลยเพราะอย่างโรเจอร์นะครับถึงแม้ว่าเขาเนี่ยก็คือจะได้ฉายาว่าเป็นราชาโจรสลัดจากการที่เขานะครับไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลแต่ฝีมือของเขาในยุคสมัยนั้นนะครับก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเหนือกว่า4จักรพรรดิในยุคนั้นหมดเลยหรือทางด้านหนวดขาวที่มีความแบบว่าฝีมือสูสีกันนะครับหนวดขาวเนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าไม่ต้องการจะไปสู้นะครับกับโรเจอร์ก็คือเป็นเพื่อนกันมากกว่าแต่ด้วยความที่ว่าดีกรีของโรเจอร์นั้นไปหาสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมาได้ด้วยนะครับจึงขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะฮะในการเป็นราชาโจรสลัดแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่ผมพูดว่าลูฟี่จะต้องไปโค่น4จักรพรรดิให้ได้นะครับมันก็ยังขาดอยู่นะครับก็คือความสามารถของลูฟี่ก็เห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าก่อนหน้านี้ที่เขาได้รับการแต่งตั้งว่าเฮ้ยไอเนี่ยคือจักรพรรดิคนที่5แต่ฝีมือของเขานะครับยังไม่ถึงนะครับในระดับ4จักรพรรดิเลยซึ่งตอนนี้ลูฟี่นะครับเขาก็มีพลังผลปีศาจก็คือผลโกมุโกมุผลยางยืดนะครับแต่ว่าเขายังขาดก็คือการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจของเขานะครับซึ่งตรงนี้สำคัญเลยจะเพิ่มความสามารถของลูฟี่ไปนะครับมากมายเลยล่ะก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้เลยนะครับจะมีการอธิบายเกี่ยวกับว่าถ้าหากพลังผลปีศาจมันตื่นแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งแน่นอนแหละครับว่าลูฟี่ยังขาดสิ่งนี้อย่างที่2เลยก็คือฮาคิของเขาถึงแม้เขาจะใช้ฮาคิได้ทั้งหมด3รูปแบบแล้วแต่ว่าฮาคิสังเกตของเขาตอนนี้ถามว่าเก่งไหมอันนี้เก่งแล้วแหละครับก็คือเขาสามารถใช้ได้นะครับโดยการมองเห็นอนาคตใกล้ๆได้นะครับถือว่าแจ่มเลยฮาคิเกราะของเขาถึงแม้ว่าจะเป็นขั้นสูงได้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้แบบว่าชำนาญนะครับต้องรอดูภาคนี้ว่าเขาจะทำได้ชำนาญมากแค่ไหนและก็ฮาคิราชันของเขาเขายังใช้ฮาคิราชันได้แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงนะครับซึ่งแน่นอนเลยครับว่ามันขาดตรงนี้แหละหากเขานะครับสามารถเอาตรงนี้มาได้นะครับในระดับที่สูงการที่เขานะครับจะมีฝีมือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกโจรสลัดแล้วก็นะครับก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วซึ่งในส่วนสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงก็คือเขานะครับจะต้องคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซให้ได้และจะต้องล้มคู่แข่งของเขานะครับซึ่งเต็งๆเลยว่าใครจะเป็นคู่แข่งของเขาก็คือหนวดดำนั่นแหละครับซึ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดหากเขานะครับสามารถคว้ามาได้หมดแล้วนะครับเขาจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของวงการโจรสลัดเลยนะครับและจะเป็นราชาโจรสลัดอย่างที่เขาใฝ่ฝันเอาไว้นะครับซึ่งอันนี้นะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น episode แรกละกันนะครับเดี๋ยวเราจะมี episode 2ก็คือ การพูดถึงว่าหากลูฟี่นะครับเขาสามารถเป็นราชาโจรสลัดได้แล้วนะครับมันยังมีอะไรอีกนะครับที่เขาจะต้องทำให้มันครบนะครับคือบางสิ่งเนี่ยอาจจะทำก่อนที่เป็นราชาโจรสลัดให้ได้โดยส่วนนี้นะครับเราจะไปพูดในคลิปหน้านะครับเพราะว่าจะมีการพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นความฝันของคนในกลุ่มหมวกฟางเอ่ยหรือจะเป็นการโค่นล้มรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโดยเป็นสิ่งเนี่ยที่ต้องขาดอีกเยอะเลยนะครับที่ลูฟี่จะทำและจะทำให้เรื่องนี้นะครับก็คือจะจบลงนะครับแบบสมบูรณ์แบบนะครับแต่ไม่ใช่จะเป็นการมโนนะเพราะว่าทั้งหมดนี้นะครับมันเป็นข้อมูลนะครับที่อาจารย์โอดาเนี่ยเคยเปิดเผยไว้แล้วและมันเป็นสิ่งนะครับที่ลูฟี่จะต้องเจออยู่แล้วในอนาคตก็เหมือนเดิมนะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมล่ะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเพื่อเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆนะครับให้กับช่องนี้เลยและสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอยากจะรับชมอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับถ้าไหนทำได้นะฮะก็จะจัดทำให้ทุกคนได้รับชมเหมือนคลิปนี้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ